เบอร์หนึ่งน้อยใจ
นะคะ
ทีนี้พี่เอกเคยเจอแล้วใช่ไหม
โหวตโหวต พี่เอียดเรียกสีฟ้า น้อยใจโหวต
คือมันต้องถอย ต้องถอยเข้าไปคิวหน่อย เออไปรัดคิวนิดเดียว
พอตรงนี้เหรอ
ใช่
ใช่
ขอโทษนะคะ ทีนี้เอาไปว่าถ้าเราจะไปบอกกับท่านหนัก
ไอ้
น้องเขาก็มาแล้ว
ไอ้ติ๊กเอาไอ้ ไป ไม่เอาเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก็ได้นะเอาทิศทางการวิจัยพันธุ์ข้าว
ไปได้
แต่ข้าวอย่างว่าเราไม่ได้เป็นคนเทรดเอง เรา FOB
ใช่ มันแล้วมันก็ยากนะเพราะมันเรื่องของการแบ่งข้อมูลแหละ
ใช่ ที่ปลูกข้าว ที่ได้สักกิโล ครับ เขาก็ส่งสัญญาณมาทางเราว่าเราจะส่ง
กรมการข้าวนะคะเดินทางมาศึกษาดูงานนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะได้พูดคุยกันในประเด็นที่ทางท่านกรรมาธิการอยากจะทราบนะคะก็ยินดีต้อนรับค่ะ
ต้นแล้วก็ได้รู้ว่าแนวทางที่จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าในส่วนที่ผ่านเนี่ยเราพิจารณาเรื่องของ ถุงมือยาง นะครับ พรรคผมนะฮะผมในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการ ก็เลยคิดว่าเพื่อให้การทำงานของคณะกรรมาธิการซึ่งมาจาก ทุกพรรคประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ขอให้ทำงานอย่างมีคุณภาพตรงไปตรงมา ก็วันนี้ถือว่า เป็นโอกาสดีคณะกรรมาธิการวันนี้เนี่ยประกอบด้วยท่านที่เป็นคณะกรรมาธิการก็มี6ท่านนะครับ ผมก็นายอันวา สาและประธานกรรมาธิการนะครับแล้วก็ท่านที่สองท่านที่สามท่านสุรชาติชันประดิษฐ์ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ ท่านที่ 5นะครับท่านวีรพล ในคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมรวมถึงผู้แทนกรมการค้าของประเทศเนี่ยให้สามารถที่จะแข่งขัน กับผู้ค้ารายอื่นในราคาที่เหมาะสมและเป็นการส่งเสริม การเพาะพันธุ์ข้าว
เมื่อปีที่แล้วไหมคะ หรือก่อนหน้านั้นอีก
ก่อน ล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นรัชสาคร
ล่าสุดท่านสุสาคร
นะครับ ก็ ภาคส่วนหนึ่งที่จะนำเสนอหนังสือของเราเพิ่มเติมนะครับเราคงจะต้องมาแลกเปลี่ยนกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็อยากทราบอะไรบ้างก็อยากจะทราบนะครับแล้วก็ในปีที่จะถึงนี้เนี่ยเป้าหมายต่างๆคือเรามีลักษณะผมคงจะหลังมีการประชุมของกรรมาธิการผม ในเรื่องชาติของเรา ในส่วนของภาคส่วนเรามีการที่เราพูดออกมาเอง นะครับก็ วันนี้ก็เลยมีโอกาส ครับ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ค่ะเนื่องจากต้องขอเรียนก่อนประเด็นตอนแรกที่ทำหนังสือมาแล้วท่านพอดีตอนนี้อะไรบ้างแล้วในปีที่ผ่านมาเราทำอะไรกับพันธุ์ข้าวบ้างแล้วปัญหาอุปสรรคของเราคืออะไรเดี๋ยวจะให้ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของงบประมาณด้วยปีนี้ที่ผ่านมาเรารับรองไปแล้วทั้งหมด 5,000 นะคะแบ่งการพิจารณาเป็น2ครั้งในครั้งแรกเรารับรองพันธุ์ไปแล้ว 3,000 ก็จะมีพันธุ์กข85ที่เราใช้ชื่อตามการรับรองพันธุ์นะคะแล้วก็กข87แล้วก็ ข้าวเจ๊กไชน่า4จุดเด่นของแต่ละพันธุ์ที่เรารับรองพันธุ์ไปแล้ว85เนี่ยเป็นข้าวพื้นแข็งเรียกข้าวพื้นแข็งแต่มีจุดเด่นเรื่องของผลผลิตค่อนข้างสูงแล้วก็ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะ ส่วนกข87อันนี้คือตามเทรนเลยก็คือเรื่องเป็นพันธุ์ข้าวนุ่มกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกเป็นจำนวนมากแล้วก็จุดเด่นเขาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องผลผลิตสูงด้วยเรื่องกข87แล้วก็แต่ว่าไม่หอมนะคะตอนนี้เราก็เรียกกันเล่นๆว่าเป็นข้าวหอมขาวละออเพราะว่าเขาขาวมากๆแล้วก็นุ่มมากๆนะอีกพันธุ์ก็คือพันธุ์เจ็กไชน่า4อันนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมือง นะคะอีก2พันธุ์ที่เราเพิ่งพิจารณารับรองพันธุ์ไปเสร็จก็คืออันฮัมดูลินละกับพันธุ์มะจานูอันนี้จะเป็นพันธุ์พื้นถิ่นทางภาคใต้เนื่องจากต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนในเรื่องของการพิจารณารับรองพันธุ์ข้าวหรือการทำพันธุ์ข้าวบริสุทธิ์ของกรมการข้าวเราดูใน2มิติใหญ่ๆคือมิติในแง่ของเศรษฐกิจก็คือเป็นไปตามความต้องการของตลาดโลกกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นถิ่นที่ต้องการให้คนมีพันธุ์บริสุทธิ์แล้วก็เป็นที่นิยมในพื้นถิ่นที่จะบริโภคซึ่ง2พันธุ์หลังที่พูดไปเนี่ยคืออันฮัมดูลินละกับมัจจานูเนี่ยเป็นข้าวพื้นถิ่นภาคใต้